พบกับพี่ไพเมื่อไหร่ต้องพบกับเทคนิคและวิธีการสร้างอาชีพ สร้างเงินแสนเงินล้าน เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ พี่ไพจะมาบอกวิธีการทำร้านแว็กยังไงให้เราเหลือเดือนนึงสามหมื่น แปดหมื่น หรือว่า หนึ่งแสนบาท โดยที่เราไม่ต้องมีลูกน้องค่ะ นั่นก็คือโครงการวันช่างวันช็อปที่เราทำงานเพียงคนเดียวไม่ต้องมีลูกน้อง ที่สำคัญก็คือเราจะเหลือเดือนหนึ่งสามหมื่น ห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท ด้วยยอดขายที่ไม่ต้องสูงมากต่อเดือนนะคะ ส่วนทำเลของร้านนะคะ วันนี้ไม่ต้องอยู่ในห้างแล้ว แล้วก็ไม่ต้องอยู่ในแหล่งชุมชน เพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงมาก ร้านของเราก็อยู่ในตัวเมืองอะค่ะ ก็คือพอลูกค้าวันนี้นะคะ เขาจะใช้วิธีการหาร้านด้วยการ search แล้วก็เข้าไปดูคอมเมนต์รีวิวของเรานะคะ ได้ทำเลของร้านแล้วเราก็มาดูต้นทุนค่าใช้จ่ายต่อเดือนของเราว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ต้นทุนก็จะเป็นค่าเช่า ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท แล้วก็ค่าผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้ในการทำยอดขายเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ส่วนรายได้เนี่ยเราก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาท ถ้าเราขายได้ ห้าหมื่น เรามาหักค่าใช้จ่าย สองหมื่น ซึ่งเป็นต้นทุนเรา เราก็จะเหลือกำไรในส่วนของค่าแรงเราเนี่ยอย่างน้อยเดือนหนึ่งอ่ะ สามหมื่น บาทค่ะ เราจะมียอดขายเดือนละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทได้อย่างไรกับการทำร้านแว็กกำจัดขน วันนี้พี่ไพมีโครงการสอนและอบรมการทำร้านแว็กกำจัดขนที่ใช้ระบบ สี่ เอ เรียกว่าโครงการวันช่างวันช็อประบบ สี่ เอ มีอะไรบ้าง เอ ที่หนึ่ง เราจะต้องทำร้านของเรานะคะ ให้เหมาะกับลูกค้าเกรด A สะอาดน่านั่งนะคะ เอ ที่สอง เราต้องเป็นช่างเกรด A หมายถึงว่าเราต้องมีความรู้ที่สุดในเรื่องของการกำจัดขนค่ะ อย่างเช่น เราต้องรู้ว่าขนขาดเกิดจากอะไร ขนคุดต้องดูแลยังไงให้เขาไม่เป็นขนคุด รวมถึงเราจะต้องมีฝีมือในการแว็กที่ทำให้ลูกค้าไม่เจ็บจริงๆ แล้วก็ขนลูกค้าไม่ขาดนะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือเราต้องมีความน่าเชื่อถือในสายตาของลูกค้าของเรานะคะ เอ ที่สามก็คือลูกค้าเกรด A ลูกค้าเกรด A หมายถึงลูกค้าที่มาใช้บริการกับเราแล้วเขาเชื่อถือเราทำตามที่เราแนะนำทุกอย่างเลยค่ะ สุดท้ายแล้วผิวเขาสวยจริงๆ แล้วก็พร้อมจ่าย อันนี้คือลูกค้าเกรด A นะคะ แล้วสุดท้ายก็คือ เอ ที่สี่ ถ้าเรามีตั้งแต่ เอ ที่หนึ่ง สมบูรณ์แบบ เอ ที่สอง แล้วก็ เอ ที่สาม นะคะ เราจะได้ยอดขายเกรด A นั่นหมายถึงยอดที่เดือนละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ
Wow!
ถ้าคุณสนใจธุรกิจแว็กกำจัดขนที่มีรายได้เดือนละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท โดยที่คุณทำงานคนเดียวไม่ต้องมีลูกน้อง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือปรึกษาพี่ไพได้ ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ